ค่ะ ต้นถั่ว เอ้ยไม่ใช่ต้นถั่ว <laughs> ถั่วลันเตา โอ้ยแต่ต้นนี้ตาย ไม่เป็นไร ยังอยู่สามต้น ถั่วลันเตาหวาน เขาชอบหน้าหนาวนะคะ ตอนนี้ไก่ก็เลยลงปลูกหน้าหนาวนะคะ มือสมัครเล่นนะคะ <laughs> ที่เห็น ยี่สิบห้า เม็ดได้เท่านี้ละจ้ะ <laughs> นี่ อันนี้ของเราเป็นเบบีแล้วนะคะ ผักกวางตุ้ง อันนี้โดนไก่จิกแน่ๆเลย นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวไก่จะเพาะผักชีเพิ่มนะคะ อันนี้ผักชีนะคะ ที่เราทุบบุบๆแล้วก็เอาไปแช่น้ำจนเมล็ดมันงอกแล้วนะคะ อันนี้ขุดลึกไปหน่อย เราก็จะมาปลูกจะปลูก นี่
เขียวๆแบบเนี้ยเหรอ
ไม่นะเขียวอ่อนเกินลูก เอาเข้มกว่านี้นิดนึง
อันเนี้ยเหรอ
ไม่นะก็เข้มไปครับ เอาเป็นประมาณนี้ นี่ได้มาแล้วใบมะกรูด
มันประมาณเนี้ยเหรอ
ไม่ไม่ประมาณนี้ข้างล่างตรงนู้น ไป หยิบมา
แบบเนี้ยเหรอ
ใช่ หนึ่งอัน ใบนี้หนึ่งอัน ใบนี้หนึ่งอัน
แบบเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เข้าลึกเข้าไปเด็ดๆลึกๆอ่ะ มาแม่ขอ โอเค แค่นี้ เห็ดเข็มทอง แป้งทอดกรอบ แครอท อันนี้แบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ
น่าทานนะคะ เออ
โอ้โหน้ำเย็น
เย็นเจี๊ยบ น้ำเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ ไม่น่าตื่นว่าอากาศเย็นๆขนาดนี้เลย
โอ้ อากาศดีจะตาย
อากาศ
โอเค ล้างล้างให้ดีๆ ล้างให้มันดีๆ ไม่หันไป ล้างให้เห็นตรงนู้น
เดี๋ยวให้ อันนี้ลาลานทางว่า กดอยู่เลย ละเอียดเลยแม่
อืม
สับให้มันเป็นน้ำมะกรูด สองนาทีมาแม่
ก็ไม่เป็นไรใส่ไปเรื่อยๆหยวกวางไว้ตรงนี้ข้างๆนี้ นี่ก็จะมีเห็ดเข็มทอง แครอท แป้ง พริก แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับอันเนี้ย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่แป้งทอด ไม่ใช่แป้ง มันเป็นแค่แป้งทอดกรอบ
โอ้โหทับไปแล้ว
อ่ะ รสชาติอาจจะจืดๆนิดหน่อยนิดหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไร ประมาณนี้พอ เป็นมัดแป้ง
เหมือนกัน
เอาน้ำอีก น้ำไม่พอลูก น้ำอีก
คน
แล้วเราค่อยๆคน
นึกว่า
มือนึงจับ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็ต้องกะดู นิดเดียวไม่ต้องเยอะก่อนลูก แบบนี้ เพราะถ้ามันเหลวเกินไปเวลาทอดมันก็จะไม่เป็นแผ่น ไปเรื่อยๆดูหน้าคนคนตั้งใจสุดๆ
เอาเงินในใจของอีทางโน้นอย่าที่ทางหัวตัว
คนไปเรื่อยๆ มือนึงต้องจับถ้วยด้วยลูก
ลองชิมได้ไหม
ยัง ค่อยหย่อนค่อยๆทอดลงไปนะคะ อันนี้เอาออกก่อนนะคะ เวลาทอดก็ตักหย่อนลงไปนะคะ ตอนเช้าเลยอ่ะ ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆ อ่ะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็แบตักหยอดลงไปปุ๊บก็แบให้เขาเป็นแผ่นๆสักเล็กน้อย อันนี้น้ำมันเนี่ยก็ตั้งไว้ให้มันร้อนก่อนนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ เรานานๆเจอกันทุกทีเลยเนาะ ช่วงนี้ก็คือส่งลำไยแล้วก็ส่งผักอยู่เนาะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาลงคลิปให้เพื่อนๆเลย
ถุงย่างไงไม่รู้เลย
นั่นน่ะสิ เอาล้างขึ้น ล้างแล้วก็จับเป็นใบๆมา ใช่ ก็วางลงไป ข้างๆกัน อย่างนี้ ล้างให้สะอาด
เมื่อกี้ผัก
พี่นาหิวใช่ไหม พี่นาหิวใช่ไหมคะ
กินผักมั้ย
กินผักคอยก่อนนะ มาช่วยกันล้างจะเสร็จไวขึ้นนะ ถ้าช่วยกันล้างอ่ะ ผัก
ไม่เอากินผัก
โอ้ย อ๋อ อันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรนะที่ก็อยากจะบันทึกไว้เพราะว่า ค่ะ เดี๋ยวลองชิมให้ดูชิ้นหนึ่งนะคะ อืม อืมเป็นแบบนี้เลย อ่าไม่โฟกัส อืม โฟกัสมา เขากินอะไร เฮ้ย <laughs> ไม่ทันเลย เป็นไงมั่งโอเคไหมรสชาติใช้ได้ไหมโอเค
จืดมากเลยเนี่ย อันนี้จะไม่ได้ลืมไป อะไร
เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ
โอเค ขอตัวทุกคนนะคะ ไปทานข้าวก่อนจ้ะ
ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ มาแกะกล่องไปรษณีย์ค่ะ วันนี้ได้เป็นชุดทำอาหารของแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าจะไปแคมป์ที่ไหนกันค่ะ เสร็จจากงานในบ้านแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นงานส่งผักนะคะ ส่งเห็ดส่งลำไยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ